บัดนี้วันที่29มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่86ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยราติบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ บทที่หนึ่งบทสวดชมนุมเทวดาสวรรันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรงมุนิราชสัสูนันตุสักขโมขทางสักเคาเมจารูเปคิริสิขารตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัเถจักาเมตะลุวนาคหหเนเคหะวัตถุมีเขเตภูมาจจยันตุเทวชลธละวิสมยักขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรละวจนานังสาทวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอิยัมทันตา ธรรมสวนณกาโรยมพรททันตาธรรมสวนณกาโอยมพรททันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่3บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระธวันตังพิวาเทมิ สวาขาโตภะคะวตาธโมธมังนมะสมามิสุปฏิปโนภะคะวโตสาวะกะสังโฆสังขังนมามิบทที่4บทสวดนมการสิทธิคาฐานโมตัสสะภะคะวโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัะ บทที่หบทสวดไตราสาระนะคมนปาาพุทธังสารนังคฉามิธรรมังสารนังคฉามิสังขังสารนังคฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคฉามิทุติยมปีธรรมังสรนังคฉามิทุติยมปีสังขังสรนังคฉามิตาติยมปีพุทธังสารนังคฉามิตาติยมปีธรรมังสารนังคฉามิตาติยมปีสังขังสรนังคฉามิ บทที่6 ok, บทสวดสัจจกริยาคาถานตะิเมสาระนังอัญงพุโทโธเมสาะ,ะนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุส,สัพพนะทานติเมสะระนังอัญธทามโมเมสาะ,ะนังวลังเอเตนะ,ส,ะ,ะนสัจวัชเ,เ,นะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริรสัธมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทธโภคควาติบทที่แปธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญกเขตังโลกัสสาติ บทที่10รัตนาสูตรยานีทัภูตานิสสมาคตานิภุมานิวายานิวะอัตตลิเขสเพวภูตาสุมนาพระวันตุอทโทปิสก,กัจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะสเพเมตตัง,ตงกรโรธรรุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจารันติเยพลิงตัสมาหินเนรคัตะาอ,อัปมาตตายังกิณจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนางปณีตังณโนสะมังอธิตถาคเตณีธรรมปิพุทเทรัตนางปณีตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุคยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชขาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเนะสมัติกิจิอีธรรมปิธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยามพุทธเศษโธปริวันณีสุจิงสมาธิมานันตาลิกันยะมาหูสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยาสุขตัสสะสาวกายเอเตสุทินานิมหพพลานิอิทัมปีสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามัสาทันเหนะนิกามมโนโคตัมสาสนมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงผู้ชัมานาอิทัมปีสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ ย่ถินทขีโรปะทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปกรรมปิโยตะทูปะมังสับุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอาเวจะปัสสตีทมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัปมัตตาณเตภะวังอัฐะมะมาที่ยันติอีทมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุสหวัสทัศนสัมปธายาตยัสุธรรมาชหิตาพะวันติสัก,กยทิฏฐิวิจิกิจิตันจาศีลพัตตังวาปิยะทติกินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตฉะจาพิฐานานิอภพ,พโพกาตุงอีทมปีสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกัมมังคโรติปาปะกังกเาเยนะวาจายุทธเจตสาวา อาภาพโ,โสตัสสะปฏิชทายะอาภาพตาทิฏฐะปทัสสะบุตตาอีทมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนปะคุมเพยยถาปุสิตตะเคคิมหานมาเสปธรรมะสมิงคิมเหตถูป,ปะมังธรรมะวรังอเทสยินิพพานะคามิงปรมังหิตายะอีทมปีพุทเถราตานังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวโรวรันยุวระโทวราหาโลอนุตตโรธรรมะวรังอเทสยิ อิธรรมปิพุทธเทระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนวังนติสัมภวังวิรตติตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณหิชนทานิพันติทีลายถายมปะทีโปอิธรรมปิสังเครตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยานิทภาูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษยปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุ ยานิทักขูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมมังนะมสามะสุวติโหตุยานิทักขูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังคังนมสามะสุวติโหตุบทที่สิบหนึ่งอาตาาติยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพเวลมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพีตโยวิวัตชันตุสัพพโลกควินัสตุมาเตผวัตวันตาโย ο, สุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนโจตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนส,สุขังภะลังบทที่12อธิตตปริยายสูตรเอวาเมสุตังเอกังสัมมยยังภะขวาะขายายังวิหรารติขายาสีเสสัตถิงภิกขุชาเสนตตะโพภะขวาภิกขุอมันเตสิ สัพพังพิกเวอธิตังกินจักพิกเวสัพพังอธิตังจักขุงพิกเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยำปิทางจักขุสัมผัสสัพจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกณาโทสักกีนาโมหกีนาอธิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะธามิ โสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทางโสตสัมผัสปฏิยาอุปชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขินาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชรามะระเนนสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิคานังอธิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอธิตัง คณะสัมผัสโสที่โตยมปิดทางคณะสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทิตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาทุกข,ขามะสุข,ขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกนาโทสักกนาโมหกินา,า,นา,า,นาอธิตังชาติยาช,ายาชาลามรเนนโสโกเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุป,ปาย,ยาเสหิอธิตันติวทามิชิวหาอธิตารสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสที่โต ยำปิทางชิวหาสัมผัสสัพจยรปัจต,ติเวทียตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกินาโทสักขินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามระเนนสโเกหิผลิเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิกายโยอธิโตโปทภาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสโสทิโตยำปิทางกายะสัมผัสสัพจยา อุปัชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามติอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหขินาอธิตังชาติยาชรลามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิปุปายาเสหิอธิตันติวทามิมะโนอธิโตธรรมาอธิตามโนธรรมามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยำปิทางมโนสัมผัสสัพจยาวุัชติเวทิยตัง สุข downhill, ังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคัขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอะทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวทามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางจักขุสัมผัสปัจจัยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิตัสสมิงปินิพินทติโสตัสสมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางมโนยำปิทางโสตสัมผัสสัปจียาปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคาณะสมิงปินิพิินนตคัเทสุปินิิพนทติคาณะวิญญาเนปินิพินทติ คานสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางคานาสัมผัสสัพตยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติและเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางชิวหาสัมผัสสัพตยาอุปชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายะสมิงปินิพินทติโปทัพเพสุปินิพินติ กายวิญญาณเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางกายสัมผัสสัพจยาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตสมิงปินิพินทติมนนสมิงปินิพินทิติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมผัสสัพจยาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตสมิงปินิพินทติ นิพพินทางวิรัชติวิราขาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยาน,านังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหม,มจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทาตาญาติปชานาติติอิทมโวจะพควาอัตมนาเตภิกขุพควโตปาสิตังอภพิณทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพญญมานตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ บทที่13าอนัตตลัคขณสุตังเอวัเมสุตังเอกังสมยังพักขวาวาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิฆาทายตตะโขพักขวาวาปจัวคีเยภิกขูอมันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปัญจัเหตังพิกเวอัตตาพระวิสันยิทังรูปังอาภาทายะสังวเตยะลับเพถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจัโคพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวตตินาจาระปติ รูปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหติสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังพิกเวอัตตาพวิสนยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัเตยะลัพเทถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหติสีติยสมาจะโผพิกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายะสังวตตินาจะลัพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามา โอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตตาพวิสัตนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะรับเทตจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโอโหสีติยัสมาจะโคพิกเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตตินัจจะรับติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิขเว อัตตาอภวิสังสุในยิทังสังคาราอาภาทายสังวัตเตยุงรับเอทะจัสังขาเลสุเอวังเมสังคาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจักกภิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินัจลพติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิขเวอัตตาพระวิษณนยทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะละเพถะจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยัสมาจกโขพิขเววิญญาณังอนัตตาต่อสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตตินาจะลัพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญฐะพิฆเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเต ยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนาณิจังทุกขังวิปริณามธทำมังกาลังนุตังสัมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมณฑถาพิขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยปนาณิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธทมมังกาลังนุตังสัมนุปสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญถาพิขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัปนานิจังถูกขังวิปริณนามธรรมมังกาลังนุตังสัมโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญถาพิขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัปนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังการังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญธาพิขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัาลังนุตังสมนุปสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอตีตาาคตปัจุปันังอัชตังวาพิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะทัตตพังยากาจิเวทนาอติตาาคัตปัจุปันาชตาวา พระหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมัปปัญญายาทัตตพังยากาจิสัญญาอตตตานะตปจุปันาชตาวาระหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตัง สัมมปัญญายัตตพังเยเกจิส Hebrew, ala, pues <Yes. S 1> ังขาราอติตานะคตตาปจุปันาชตาวาพิหิาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมมัปัญญายัตตพังยังกินจิวิญญาณังอติตานะคตตาปจุปันนังอชตาวาพิหิาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวา ัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะตัตพังเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยสาวะโกรูปัสัมิงปิดนิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเดสุปินิพินทติวิญญาณสัมิงปิดนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราขาวิมุตติวิมุตตะสัมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกะตัง กัลวานียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิทัมวโจอภคะวาอัตตมนาปจัวคียาภิกขุภคะวัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนาเวยากลรณัสมินพัญญามานปจัวคียานังภิกขุนังอนุปาทายอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ